ไส้เริ่มแห้งสักหน่อยแล้วก็จะใส่ถั่วลงไปค่ะ ถั่วนี่ต้องซื้อถั่วดิบแล้วมาคั่วเองนะคะ
ถั่วลิสง
ถั่วลิสงดิบอะค่ะ มาคั่วเอาเอง แล้วก็มาตำเอาเองนะคะ มันถึงจะหอมค่ะ
เดี๋ยวนะลูก
เรากินสาคูไส้หมูใช่ไหมคะ
กินงั้นแม่ซื้อโครงไก่ให้ อันนี้ก็เคี่ยวไปละ
อันนี้ก็ เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะ
เหนียว
เหนียว
เหนียวเหนียวเหนืดเหนืด
สาคูไส้หมูนี่เหมือนไหมคล้ายๆกับข้าวเกรียบปากหม้อไหมไส้อะ
ไส้เดียวกัน
ไส้เดียวกันไหม
จ้ะ
ไส้เดียวกันเนาะ
แต่นี้เราจะเหนียวกว่านิดนึง เพราะเราจะปั้นก้อน
ถ้าสูตรสาคูไส้หมูแท้นี่ต้องเป็นหัวผักกาดเค็มเนาะ
ค่ะ
ดองหัวผักกาดเค็มดอง
เจ้าของ เจ้าของสูตรเขาให้มาอย่างนั้น แต่ขั้นตอนมันจะต้องแช่ก่อนแช่เอาน้ำเค็ม ล้างแล้วก็แช่ ตรงเป็นหัวก่อนแล้วก็มา
หั่น
หั่นเป็นลูกเต๋า
แล้วก็ไปล้างอีกที
แล้วก็ไปล้างแล้วก็ชิมว่ามันพอดีหรือยัง ถ้ามันเค็มไปแล้วก็
ก็ล้างอีก
ล้างอีก ให้มันปลาแหลมปลาแหลม เค็มมากก็จะมันก็จะเค็มไม่อร่อย
อันนี้ก็ผัดไปเรื่อยๆเนาะ
ค่อยมาดูตอนเหนียวอีกที เดี๋ยวมีตอนใส่ตอนมันเหนียว
ก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้บุญปากมากเลยนะคะเนี่ยมันที่รักทำให้กิน ในระยะว่า9 ปีแล้วล่ะ
เจ้าแล้วเหรอจ๊ะ
ใช่
จริงดิ
จริงค่ะ 5 4 5 6 7 8 5 9 6 10 6 1 6 2 6 3โอ้9แล้วค่ะ
8ก็พอแล้วมั้ง 9แล้วเหรอ
ใช่
เลย7อาถรรพ์แล้วใช่ไหม
ใช่ เลย7อาถรรพ์แล้วค่ะ
เดี๋ยวมาตามอีกทีตอนมันเหนียวนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มน้ำตาลก็เริ่มงวด
ทีนี้เราก็จะไปดูตอนแช่สาคู อันนี้คือตอนในการผัดไส้ ผัดไปเรื่อยๆ จนกว่าออกจะเหนียวๆใช่ไหมคะ
จ้ะ
ดูสิคะเราใช้เตาถ่านค่ะ ถ่านมะขาม สั่งตรงมาจากอำเภอด่านซ้ายเลยนะคะ โอ้ยหอมมาก หอมจังเลยค่ะ โอ้ยจะได้กินสาคูไส้หมูสูตรของหมอดาแล้วนะคะ
สูตรมาจากพี่โลกค่ะ
สูตรมาจากพิษโลกวังทองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สูตรของป้ามี
สูตรของป้ามี
ป้ามีสอนให้
เดี๋ยวเราก็จะ เอาสูตรนี้มาทำขายใช่ไหม
ค่ะ ไปทำขายตอนเรียนกศน.
<laughs> ดีมากค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเสร็จแล้วต่อ